แวบแวบแวบมาแล้ว ผมมาแล้วครับผม สวัสดีครับผม ouandius กลับมาพบกันใน Seven Days to Die part แนะนำ mod นะครับ ก็อย่าง part ที่แล้วเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับกระสุนการ craft กระสุนในปริมาณมากๆแสนสะดวกสบายหรือเปล่าไม่รู้ แต่วันนี้ก็ยังอยู่ในเกี่ยวกับการ craft กระสุนนะครับ แต่จะเป็นการเพิ่มชนิดกระสุนเข้ามาเลย มีทั้งกระสุนพิเศษแล้วก็กระสุนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันดีกว่า ไปครับผม มาดูกันซิว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมตัวแรกชื่อว่า Extend Ammo Extend Ammo ดูจากรูปก็น่าจะเพิ่มกระสุนนะครับผม อันนี้ของ shotgun มีเหมือนกับเป็นไอคอนใหม่เหรอ ทั้งไอเทมใหม่ไอคอนใหม่ด้วย อัปเดต อันนี้อัปเดตตั้งแต่ Alpha ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็คือนอกจากตัวธรรมดาก็จะมี Jacket Hollow Point อันนี้ Full Metal Jacket Ballistic Tip เหรอ นี่ อัปเดตตรงวงล้อด้วย มีสูตร craft นะครับผม ก็คือเพิ่มขึ้นมา สาม ชนิดเนาะ นี่ไง Jacket Hollow Point Full Metal Jacket แล้วก็ Ballistic Tip ไม่ได้มีอะไรมากนะ เขาแค่บอกว่ามันได้เพิ่มกระสุนประเภทต่างๆ ที่มีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น และสร้างความเสียหายได้มากขึ้น โดยเฉพาะกระสุนสำหรับซุ่มยิงที่ใช้ได้กับปืนไรเฟิลเท่านั้น อันนี้เป็น mod ตัวอื่นเนาะ Mob Spawn Crafting Option โอเค ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ แล้วเนาะ มีการเปลี่ยนไอคอน อันนี้ก็มีแต่เอ่ออัปเดตเนาะ รายการอัปเดต ก็ไม่มีอะไรมาก ไปโหลดเลยแล้วกัน นี่ครับผม เอาละดาวน์โหลดเรียบร้อยพร้อมลง mod นะครับผม ผมจะไล่ไปเป็นทีละตัวเนาะ ก็คือหมายความว่าผมจะลงเสร็จแล้วก็ไปทดสอบ ลงเสร็จไปทดสอบทีละตัว แล้วก็ไปรวบทีเดียวว่ามันเข้ากันได้ไหมนะครับผมทั้งหมดเนี่ย เหมือนกับตอน mod craft กระสุนเป็นไง ดีไหมเออ จะได้ดูความเข้ากันได้นะครับ การลงเนี่ยผมจะลงกับ Cat ยู ไอ เหมือนเดิม โดยที่อย่าลืมห้ามลบตัวโฟลเดอร์ Harmony นะครับผม ไล่ตัวแรก ก็คือ Extend Ammo Extend Ammo อ่ะ นี่ตัวนี้ เช็คดู ใส่เข้าไปเลย โอเค เข้ามาเรียบร้อย Extend Ammo ไปดูที่กระสุนเลย มีกระสุนอะไรเพิ่มเข้ามา โอ้โห เยอะเลยแหละ เก้ามม อันนี้เก้ามม ทั้งนั้น นี่จุดสี่สี่ นี่ลูกซอง อะไรอะ Rifle Slug Buckshot นี่ เจ็ดจุดหกสอง นี่จุดสี่สี่ นี่ลูกซอง อ่ะ ผมก็จะเอาปืนมาอย่างละชนิด เอาเป็น เอส เอ็ม จี แล้วกัน ลูกซอง เอ เค ไว้จุดสี่สี่ด้วย อ่ะ จุดสี่สี่ ประมาณนี้ เริ่มจากอันนี้ นี่ไง อันนี้ของตัวเกมนะ สามอันนี้ อันนี้ของที่เพิ่มเข้ามา มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์เนาะ แค่เพิ่ม ลองดู damage อันนี้คือกระสุนธรรมดา สามสอง อ๋อ มันก็บวกเข้ามานี่ไง Jacket Hollow Point กับ Full Metal Jacket Full Metal Jacket นี่จะดีกว่า จะแรงกว่านิดนึง ประมาณนี้ครับผม นี่คือการเพิ่มประเภทกระสุนเข้ามากระสุน slug ก็จะเจาะเกราะด้วยเนาะ Sabot Shotgun Shell damage โคตรแรงแต่มีหนึ่งนัด คล้ายๆ slug อันนี้ Full Metal Jacket อะไรอ่ะ ยี่สิบ เกตเหรอ ยี่สิบ เกต เค โอ Shell มีแค่สองนัดนะ โอเค ประมาณนี้ ตัวแรก ตัวต่อมาชื่อว่า Elemental Ammo อ่า ก็เป็นกระสุนสายธาตุแน่ๆ นี่ไง มีไฟกับไฟฟ้านะครับผม แค่สองธาตุ รายละเอียดบอกว่าเพิ่มกระสุนสอง type คือสองชนิด ได้แก่ไฟแล้วก็ Lightning ก็คือสายฟ้า mod นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระสุนแปลกใหม่ของ Alpha ยี่สิบเอ็ด จาก Box Turtle Game แล้วก็ mod นี้มอบกระสุนประเภทใหม่สองประเภทให้กับปืนของคุณ ซึ่งคุณสามารถประดิษฐ์ได้เองได้ที่โต๊ะทำงาน กระสุนประเภทใหม่สามารถ unlock ได้โดย Perk Advanced Engineering Level หนึ่ง เลยเหรอ และถ้าจะ craft เป็นกล่องก็ได้ที่ Level สอง เพิ่มทรัพยากรสำหรับเติมกระสุนไฟคือ Gas Can และสำหรับกระสุนสายฟ้าคือ Nitro Powder ก็พอจะเดาได้นะว่ากระสุนไฟทำให้เป้าหมายติดไฟ กระสุนสายฟ้าทำให้เป้าหมายของคุณ stun ประมาณนี้ โอเคไปโหลดเลย อัปเดตเพิ่มภาษารัสเซีย <laughs> โอเค กลับมาลงตัวต่อมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์ แล้วก็เอาตัวที่ลงแล้วเนาะไปเก็บไว้ก่อน Extend Ammo อ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เอา Extend Ammo ไปใส่ไว้ ตัวต่อมาคือ Elemental Ammo Elemental Ammo อันไหนเอ่ย นี่ของ Scomar แปดสิบสอง Elemental Ammo นะครับผม ไปใส่เลย เช็คดูก่อนดิ อ่า ใช่ เสร็จเรียบร้อย ไปรัน ไหนกระสุนจะมีสองชนิดเนาะ ก็คือไฟกับไฟฟ้า เอาเป็น แล้วก็มีลูกซองด้วย ลูกซอง แล้วก็เอาปืนออกมา นี่ ก่อนอื่นก็เรียกซอมบี้มาสักตัวหนึ่ง เอา Biker เนี่ย อ่ะ โห ตัวเขียวเลยเหรอ แล้วผมจะเปลี่ยนกระสุนเป็นไฟฟ้า ดูสิ จะ stun ไหม นี่ไง โอ้ แต่ stun ไม่นานนะ แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นไฟ มาแล้วมันวิ่งมาแล้ว โอ้ วิ่งเร็วด้วย ไฟ ไฟลุก ไฟลุก โอ้ ไฟลุกแรงมาก ยิ่งยิงยิ่งบวกเอฟเฟกต์อะ คิดว่านะ เฮ้ย เดี๋ยว Biker เฮ้ย เดี๋ยว บินก่อน เอ่อ ขอเปลี่ยนกระสุนกันที มาไฟฟ้า ก็เท่ากัน เห็นสแต็กไฟฟ้า เห็นไหม ใต้แถบเลือด แต่มันสตันได้ไม่นานอะ แต่ก็ช่วยชะลอได้ผมคิดว่า นี่ไง ไฟทำให้ เหมือนไฟทำให้ช้าลง เออ ไฟมันทำให้มันช้าลง ไม่ตายด้วย อ่า ตาย โอเค โอเค เอาไว้เท่านี้ สำหรับ mod นี้นะครับผม ตัวต่อมาชื่อว่า Valmars Expanded Ammo Types นะครับผม เขาบอกว่ามีกระสุนชนิดใหม่เลยเหรอ กระสุนชนิดใหม่เลยนะ New Ammo เขาพูดถึงใครไม่รู้ทีเนี่ยนะ เขาเป็นบรรพบุรุษของ Modding ใน Seven Days to Die สร้าง mod มากมายสำหรับชุมชนและเคล็ดลับดีๆมากมาย และวิธีการทำให้ทุกอย่างทำงานได้ Free to use นะ สามารถเอาไปใช้งานได้ฟรี แต่โปรดใช้ชื่อ Valmar นะครับผม เพิ่มกระสุนต่างๆให้กับเกม การลงก็ลงในโฟลเดอร์ mod นะครับ ก็คืออ่านตรงนี้คร่าวๆก็ติดตั้งทั้งเซิร์ฟเวอร์และ Client อ่า ก็แค่นี้ ข้างล่างก็เป็น เป็น mod อื่นๆของเขานะ โอเค ไปโหลดเลย เก็บไป ตัวต่อมาเป็น Valmars Expanded Ammo อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู ลากใส่เข้าไป แล้วก็ไปรัน อ่ะ เข้ามา อันนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่มกระสุนชนิดใหม่เข้ามา ก็จะมีอะไรบ้าง อะไรเนี่ย นี่หัวกระสุน Hollow Tip กระสุนอยู่ไหน นี่อยู่ในหมวดเหรอ นี่อยู่นี่ มาอยู่ตรงนี้ ก็เพิ่มมาประมาณนี้นะครับผม เท่าที่หาเจอนะ ก็มี เก้า มม จุดสี่สี่ เจ็ดจุดหกสอง ลูกซอง สองชนิด ดูจากสัญลักษณ์น่าจะเป็นกระสุนไฟนะครับ อ่ะ เก้า มม นี่กระสุนไฟ จุดสี่สี่ อันนี้เลือกอันนี้ก่อน นี่ก็กระสุนไฟเหมือนกัน เฮ้ย มีโอกาสติด มีโอกาสแบบ ยังไงอะ มันไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันไม่ติดอะ <chuckles> นี่กระสุนอะไรวะ คือมันเป็นกระสุน เดี๋ยวต้องไปดูลักษณะพิเศษเนาะ อันนี้น่าจะเป็นกระสุนไฟเหมือนกัน ไปไหนล่ะ เออ เนี่ยกระสุนไฟ ก็คือเน้นไปที่กระสุนไฟนะครับผม ของ Mod นี้ อันนี้ตายยาก กว่าจะตาย อ้าว อันนี้ตื่นเลย เดี๋ยวลองกระสุนอีกแบบดิ โอ้ แรงนะ ไหนดูรายละเอียดหน่อย Maximize Block หรือว่าใช้ทำลายบล็อก นี่ไง เออ ไม่มี status อย่างอื่น เอ้า เออว่ะ ไม่มี เออ อย่างนี้มันจะมี damage ใช่ไหม เนี่ย แต่อันนี้ไม่มี อันนี้ Ignite ก็คือทำให้ติดไฟ ประมาณนั้น โอเค อันนี้ของ Valmar นะครับผม อันนี้ของ Valmar ต่อไป ตัวต่อไปเป็นกระสุนพิษนะครับผม แล้วก็น่าจะเพิ่ม เอ่อ ไอเทมที่ใช้สร้างกระสุนพิษด้วยนะ ชื่อว่า Poison Sac ก็คือถุงพิษเนาะ น่าจะได้จาก อ๋อ ได้จากงู ก็เพิ่มกระสุน เก้า มม เจ็ดจุดหกสอง จุดสี่สี่ and Steel Arrow Poison Ammo อ่า อันนี้เขาบอกว่าเพิ่มกระสุนพิษต่างๆ ไม่มีกระสุนลูกซองนะ กระสุนจะสร้างความเสียหายได้มากกว่าปกติเล็กน้อย แต่สร้างความเสียหายพิษ สามสิบ หน่วยต่อวินาทีเป็นเวลา สิบ วิ ความเสียหายจากพิษรวม สามสิบ หน่วย แล้วก็ not server side ก็คือน่าจะต้องติดตั้งทั้งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ Client สามารถ craft ด้วยถุงพิษ สามารถซื้อได้จากพ่อค้า แล้วก็เก็บเกี่ยวได้จากงู ประมาณนี้ ไปโหลดเลย mod ตัวต่อมาเป็นกระสุนพิษชื่อว่า ดี บี Poison Ammo โหลดเข้ามาดู ลากใส่ไปเลย แล้วก็ไป run เป็นกระสุนพิษเนาะ มันก็จะมีอะไรบ้าง มันก็ต้องมีกระสุนพิษ แล้วก็ไอเทมที่บอกว่าเป็นพิษงู นี่ไง ก็ไม่มีปัญหาเนาะ เรียกออกมาได้ ลองใส่ในปืน เก้า มม ก็มีทุกชนิด เก้า มม กระสุนพิษ เอ้า อ๋อ ลูกซองไม่มีนี่หว่า ลืมไป ลูกซองไม่มีนะครับผม มีแต่ธนู เดี๋ยวขอดูหน้าตาตอนง้างออกมาหน่อย ลูกซองเก็บไป หน้าไม้ออกมา หน้าไม้ก็ไม่มี มีแต่ธนูอย่างเดียว โอเค นี่ไง ก็หน้าตาก็ปกติธรรมดา อ้าว หายไปเลย <laughs> เอาธรรมดาแล้วกันนะ เอาไบเกอร์ธรรมดา โอ้โห ครึ่งหลอด เอ้ย มันติดพิษ เลือดมันลด เห็นปะ เอาพิษหายละ เฮ้ย เจ๋งเหมือนกันนะ มันต้องอยู่ในมุมไอ้เนี่ย โอเค เก็บคืนได้ด้วย เอาเป็นปืนมั่ง โอ้ย มันน่าจะอ่อนไป เอาเป็น เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ น้อง น้อง โอเค มันก็ติดพิษ ติดพิษเหมือนกัน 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 แต่วิ่งเร็ว มันไม่ชะลออันนี้ โอเค โอเค จุดสี่สี่ก็ยังแรงอยู่อะงั้นไปดูตัวอื่นดีกว่า อ่า มาดูตัวต่อมา อันนี้ชื่อว่า High Damage Silver Ammo กระสุนเงิน Damage คูณสาม อันนี้เขาบอกว่าสร้างกระสุนเงินที่สร้างความเสียหายได้คูณสาม เป็นกระสุนที่หายากแล้วก็ไม่ได้ใช่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ก็คือต้องลงทั้งเซิร์ฟเวอร์ทั้ง client นั่นแหละ หรือใช้กับเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ไม่รู้นะ ไอ้ not server side เนี่ย ไปโหลดเลยแล้วกัน ครับ Silver Arrow and ตัวที่ ห้า จะเป็นกระสุน High Damage ก็คือเป็นกระสุน Silver นะครับผม เป็น ดี บี Silver Ammo and Arrow เปิดดู ใส่เข้าไป แล้วก็ไป run อ่ะ เข้ามาแล้ว กระสุนเงิน ก็จะมี สี่ชนิด บวกธนูด้วย หน้าไม้ หน้าไม้ด้วย อ่า ก็คือครบทุกชนิดเลย ทุกชนิดทุกปืน มาดูการเปลี่ยนกระสุน โอเค ของแต่ละชนิดมีเนาะ นี่ ซอง เจ็ดจุดหกสอง หน้าไม้ ธนู มันบอกว่าจะแรง แรงกว่าปกติ สาม เท่า มี status บอก อ๋อ นี่ไง สาม เท่า ก็คือ อ่ะ สมมุติว่า อันนี้คือ สิบจุดหนึ่ง ก็จะเป็น สามสิบจุดหนึ่ง อันนี้ สี่สิบเจ็ด อ๋อ สาม เท่าจริง คูณสามเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ ไอ้พวกนี้มันก็วิ่งเร็วอะ นี่ละกัน ไวเกอร์ โอ้โห ครึ่งหลอด ตาย แรง แรงมาก โอเค นี่คือกระสุนเงินนะครับผม คิดว่าเอาไว้สู้กับแวมไพร์แล้วกัน ไปตัวต่อไปดีกว่าเนาะ อันต่อมาก็น่าสนใจเหมือนกัน ชื่อว่า เค บี Viral Viral Ammo ไหน เขาบอกว่าเพิ่มกระสุน Viral ให้กับ Seven Days to Die Mod มาพร้อมกับประเภททรัพยากรใหม่ ก็คือ Virus Sample ที่เก็บเกี่ยวได้จากถุงศพ และสามารถบริโภคหรือใช้ทำกระสุน Viral ขนาด เก้า มอมอ ได้ การใช้ตัวอย่างไวรัสจะทำให้คุณติดเชื้อบริโภคการกินนั่นแหละ และกระสุนเนี่ยจะติดเชื้อเป้าหมายที่โดนโจมตี โอเค เขาบอกว่านี่เป็น mod ตลกๆนะ เป็น mod โจ๊ก มีไว้เพื่อให้คุณและเพื่อนของคุณเล่นตลกกัน ยุติการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว ที่จะทำให้ศัตรูของคุณเสียใจกับการตัดสินใจโจมตีคุณนะประมาณเนี้ย <laughs> mod เพิ่มทรัพยากรใหม่หนึ่งชนิดเรียกว่าไวรัส sample ซึ่งเก็บเกี่ยวได้จากถุงศพ และสามารถใช้ทำกระสุนไวรัลขนาด เก้า มอมอ ได้ อาวุธใดๆที่ได้รับกระสุนขนาด เก้า มอมอ จะอนุญาตให้ใช้กระสุนประเภทนี้ได้ <laughs> โดยส่งความรักให้กัน คุณสามารถประดิษฐ์ตัวอย่างไวรัสด้วยน้ำผึ้งและเนื้อเน่า เร็วกว่าการรวบรวมจากถุงศพมาก ซึ่งจะได้ตัวอย่างเพียงหนึ่งชิ้น ก็คือถ้า ก็คือถ้ารวบรวมจากถุงศพจะได้แค่ชิ้นเดียว แต่ถ้าประดิษฐ์เอาจะได้คูณสิบ เป็นมิตรกับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ด้วย ถ้าจะลงก็คงต้องลงทั้ง Client ทั้งเซิร์ฟเวอร์เนาะ ถ้าจะเล่นจะได้ไม่มีปัญหาไง ไปโหลดเลยละกัน เค บี Viral ก็คือ Infected Ammo นะครับผม เป็นกระสุนติดเชื้อนั่นเอง จะเป็นยังไง ไหนไปดูซิ โอเค นี่ไง โอ้โห stack สามหมื่นเลยเหรอ เอาไว้แกล้งเพื่อนใช่ไหม เพื่อนบอกว่าเอาไว้แกล้งเพื่อนอะแล้วไหนคือไอไอ sample อะไรวะ ไอเชื้อ sample หน้าตาเป็นไงอะนี่ไง ไวรัส sample เขาบอกว่ากินแล้วจะติดเชื้อเหรอ ไหน ไหนอะมันบอกว่าติดแล้ววะนี่ไง ติด ศูนย์จุดศูนย์ แล้วเว้ย กินเข้าไปอีก ก็ติดเฉยๆอะไม่ มันจะค่อยๆเพิ่มมั้งเปอร์เซ็นต์เนี่ย เออ ค่อยๆเพิ่มจริงด้วย โอเค เราจะลองใช้ปืน มันแรงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ กระสุนมันแรงไหมเนี่ย สามสิบสองจุดหก กระสุนธรรมดาล่ะ ก็ สามสิบสองจุดหก แต่ว่ามีเชื้อโรคแค่นั้นเอง เอาไว้แกล้งเพื่อน แล้วถ้ายิงซอมบี้ล่ะ มันจะติดเชื้อไหม ไม่ติดเชื้อนะ แต่แรงมาก แรงอะ <laughs> แรงมันปกติอยู่แล้ว แต่ว่าซอมบี้จะไม่ติดเชื้อ เพราะมันติดเชื้ออยู่แล้วไง ก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนละมั้ง โอเค อีกตัวหนึ่งเป็นกระสุนสาย sniper นะครับผม เป็นกระสุนระเบิดที่ชื่อว่า Explosive Sniper Ammo ตามชื่อนะ เป็นกระสุนระเบิดของ sniper นะครับผม สำหรับ sniper tier สามนะ น่าจะเป็นพวก เอ่อ Dragunov พวกนี้หรือเปล่า เขาบอกว่า mod นี้อาจจะต้องรอ mod ที่ชื่อว่า Custom Particle Loader นะครับผม ให้อัปเดตเข้ากับ หนึ่งจุดศูนย์ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะอัปเดต หนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะ ต่อมาบอกว่าสร้างกระสุนเฉพาะสำหรับปืนไรเฟิลซุ่มยิง ที สาม ซึ่งมีพลังค่อนข้างมาก ฉันมีกระสุนพื้นฐานขนาด เจ็ดจุดหกสอง ที่สร้างความเสียหายได้ ห้าสิบสอง damage และอีก สามสิบห้า damage จากแรงระเบิด แน่นอนว่าคุณสามารถเพิ่มค่านั้นได้ในโค้ดหากคุณต้องการทำเช่นนั้น แต่ฉันต้องการให้ความสมจริงและดื่มด่ำพอสมควรโดยไม่ โอ พี มากเกินไป เขาก็เลยปรับไว้ที่ สามสิบห้า mod นี้ต้องการ Custom Particle Loader Mod ทั้งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ Client ด้วย ขอบคุณ Ofsia ที่สร้าง mod อเนกประสงค์ดังกล่าว ต้องใช้ Particle ของ Isayo ด้วยนะ รวมทั้งเซิร์ฟเวอร์และ Client ของคุณ Isayo มาก ที่อนุญาตให้ฉันใช้ Particle ใน mod นี้ แล้วก็สามารถไปดูปืนของคุณ Isayo ได้ด้วย ก็คือเชียร์คุณ Isayo ด้วยประมาณนั้น ไปโหลดเลยละกัน เป็นกระสุนระเบิดนะครับผม นี่ไงต้องการตัวนี้ อ่ะ ไปโหลดด้วย Custom Explosive Particle Loader นะ อ่ะ เราก็โหลดไปเลย Explosive Sniper เนาะ ก็ต้องลง สอง ตัวนี้ก็คือมี Custom Particle Loader กับ Explosive Sniper Ammo อ่า ไปรันเลย เป็นยังไงบ้าง Explosive Sniper นี่ไง นี่แบบเป็นกล่อง ก็คือต้องมี Advanced Engineer Level สอง นะครับผม Damage ห้าสิบสอง มี Damage ระเบิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ Block Damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปืน ถ้าผมใส่กับพวกนี้ล่ะ ได้ปะ หรือได้แต่เฉพาะ Sniper Rifle ผมจะลองใส่กับ เอ เค หรืออย่างนี้ได้ปะ ลองดูนะ อ่ะ เอ เค ก่อน เอ เค ใช้ไม่ได้ เนี่ย ได้แต่ Dragunov Dragunov ก็ Dragunov แล้วไอ้นี่ล่ะ นี่ก็ไม่ได้ ทิ้งไป ได้แต่ sniper แล้วถ้าเป็น sniper tier ต่ำกว่า อันนี้คานเหวี่ยง ล่าสัตว์ แล้วก็ท่อ อ่ะ ผมจะเรียงเลย ท่อ ล่าสัตว์ คานเหวี่ยง ได้ไหม ไม่ได้ ได้ไหม ไม่ได้ คานเหวี่ยงก็ไม่ได้ ได้กระบอกเดียวนะ ก็คือดากูนอฟ อันนี้ โอ้โห <laughs> ท่อระเบิดเลย ไม่ได้โดนตัวเองไหม อุ้ย โดนตัวเองด้วย เดี๋ยวขอติด scope หน่อยดิ อันนี้เรียกซอมบี้ เอาเป็นแบบติดเชื้อเลยแล้วกัน เฮ้ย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  เดี๋ยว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  โอ้มันอึดไอ้ตัวนี้ โอ้มันอึดมาก <chuckles> กูยอม อย่ายิงเป็นระยะประชิดก็แล้วกัน เฮ้ย ใช้ถอนหญ้าได้ปะ ได้อยู่นะ ใช้ถอนหญ้าได้ <chuckles> เฮ้ย ท่าทางจะมันดีเหมือนกันนะ โอเค ไปลองเล่นกันดู ตัวสุดท้ายนะครับผม เรามีกระสุนเงินแล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือกระสุน steel เป็น Steel Ammo เขาบอกว่า mod นี้จะทำให้กระสุน steel เนี่ยกลับเข้าไปสู่เกม อัลฟาเก่าๆ น่าจะเคยมีนะ mod นี้เพิ่มกระสุน steel กลับเข้าไปในเกม กระสุน steel นั้นอ่อนแอกว่ากระสุนทองเหลือง แต่ราคาถูกกว่าเหรอ นอกจากนี้ยังสามารถประดิษฐ์ได้ใน Workbench มีทั้งเวอร์ชั่นฝั่งเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งเวอร์ชันกับเวอร์ชันฝั่งเซิร์ฟเวอร์และ client หนึ่งเวอร์ชัน เวอร์ชันฝั่งเซิร์ฟเวอร์จำเป็นต้องติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์ host เท่านั้น ส่วนเวอร์ชันฝั่งเซิร์ฟเวอร์และ client จำเป็นต้องติดตั้งทั้งสองฝั่ง เพื่อให้ทำงานได้อย่างถูกต้อง อ๋อ ก็คือเราสามารถจะเลือกแบบเอาเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวก็ได้ ก็คือลงเฉพาะหัวห้อง กับอันนี้ลงทั้งเพื่อนทั้งเรา งั้นผมจะเอาแบบทั้งเซิร์ฟเวอร์ทั้ง client แล้วกัน อันนี้ก็ไปเลือกโหลดกันนะครับผม แล้วแต่การใช้ของคุณผู้ชม กระสุน steel นะครับผม เอาไปลงเลย นี่ลงได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์และ client นะ ผมเลือกแบบต้องลงทั้งเซิร์ฟเวอร์แล้ว client มานะครับผม ไป run โอเค เข้ามาแล้ว นี่ไง ไม่มีกระสุนลูกซองนะ มันมีแร่อะไรมาไหม มันก็ไม่มีแร่อะไรมา เออ แล้วมันใช้ แล้วมัน craft ยังไงอะ ใช้ Steel Bullet Casing อันนี้ก็น่าจะใช้เป็นเศษเหล็กหรือเปล่า เนี่ย ดูอันนี้ เออ ใช้เศษเหล็ก ก็ อ๋อ เป็นกระสุนที่มันจะ craft ง่ายกว่า แต่อ่อนกว่านะ damage ต่ำกว่าเนี่ย แล้วจะเอามาทำไม ใช้ในระยะแรกๆเหรอ อะไรอย่างนี้เหรอ เอาผมจะลองเสกปืนมาว่ามันเข้ากับปืนได้หรือเปล่า ใช้ได้จริงหรือเปล่า นี่ไง เลือกได้ มันจะเบากว่ากระสุนของตัวเกมอีกนะครับผม ใครจะใช้ก็ระวังให้ดีแล้วกัน โอเคเนาะ ใช้ได้ อ่ะ คราวนี้ไปดูการรวมควบรวม mod กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ขั้นตอนการรวม mod ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ดึงมันออกมาให้หมดเลยเนี่ย มันจะตีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อันนี้มาเอามันแล้ว อันนี้ลบทิ้งไป ทั้งหมด กระสุนทั้งหมด แปด ชนิด มันจะเป็นยังไง ไปรัน แดเข้ามาได้เฉยเลย กด เอฟ หนึ่ง ดู มี เค บี Scomar ก็คือมันแค่แจ้งเตือนนะ ต้องลองเสกออกมาใช้ดูอะ มันแค่เตือนอะ ไปลองดูในหน้าเสกแล้วกัน อ๋อ เหมือน เจ็ดจุดหกสอง มันจะทับกันนะ คราวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ผมลบของเก่าก่อน ลบให้หมด ไปดูหน้ากระสุน อะไรหายไปบ้าง <laughs> อ๋อ มันมาอยู่ตรงนี้ ก็คือมันเตือนที่ผมมีอยู่ในตัวมากกว่า ไม่ได้เตือนว่า mod มันตีกัน มันเตือนเพราะว่าผมอะมีอยู่ในตัว ประมาณนี้ สามารถเรียกออกมาได้หมดเลย อ่ะ ลองเลือกออกมานะ ดูซิว่า ไอ้วงล้อเนี่ยมันจะใส่ได้หมดหรือเปล่า หรือมันจะบั๊ก อันนี้ก็เป็นปืนบ้างนะ เก้า มอมอ ลูกซอง อันนี้ธนู อ่ะ ลองเป็นสีแดงให้หมด เก้า มอมอ ลูกซอง เจ็ดจุดหกสอง อ่ะ จุดสี่สี่ด้วย แล้วก็เป็นดาคุนอฟ ธนูหน้าไม้ อ่ะ ไล่ทีละอันเลยนะ โอ้โห นี่คือ เก้า มอมอ จุดสี่สี่ ลูกซอง ใส่ได้ โอเค ดาคุนอฟจะเพิ่มมาเป็นอีกหนึ่งอันคือตรงนี้ ก็คือวงมันจะใหญ่กว่าเพื่อน นี่คือธนู แล้วก็หน้าไม้ นี่กระสุนพิษ โอเค ใช้ได้ ฮ่า ก็ไปลองใช้กันดูนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับ mod ในวันนี้ <laughs> เป็นกระสุนที่หลายคนน่าจะกำลังตามหาเนาะ มันก็น่าสนใจหลายตัวเลย แล้วก็รวมกันได้หมดเลย ใครเลือกไม่ถูกก็เอามันไปหมดเลยทั้ง mod กันแล้วกัน ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมขอลาไปก่อน เดี๋ยว part หน้าจะเป็นอะไร ติดตามชมครับผม ไปละ